สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามา One Day Walk with me กันค่ะ วันนี้เราจะพาทัวร์เที่ยวเชียงดาวนะคะ เราจะมากินมาดูสถานที่ต่างๆ ในอำเภอเชียงดาวกันนั่นเอง นี่เรามาเช็ค outfit กันวันนี้หน่อย โอ้โห นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางนะ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านป๋าต้อยไก่ย่างวิเชียรบุรีเชียงดาวเนาะ ร้านนี้คือแบบแนะนำสุดๆ ถ้าใครมาเชียงดาวนี่ต้องกินเลย เพราะว่าอร่อยมากนะคะ ที่เราสั่งวันนี้ก็คือจะมีตับหวานไก่ย่างวิเชียรเนาะ แล้วก็มีตำข้าวโพด แล้วก็ตำไทยนั่นเอง
A few moments later.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็กินไก่ย่างวิเชียรบุรีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่นะคะเราขับรถมาเจอไอติมลุงยัน บอกว่าไอติมลุงยันนี่คือแบบเด็ดมาก ถ้าใครมาเชียงดาวแล้วเจอคือต้องแวะซื้อ มันแบบอร่อยมากนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่ถ้ำเชียงดาวกันนั่นเอง ไปแวะดูบรรยากาศวันหยุดสักหน่อยว่าวันนี้คนมันเยอะไหมนั่นเอง ก็นี่คือเป็นแบบทางเข้าเนาะ วันนี้วันหยุดก็คือคนเยอะ นักท่องเที่ยวเยอะนั่นเองค่ะทุกคน แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ได้ลงไปแวะชมนะคะ เราแค่จะมาเรียกว่ามาดูข้างหน้าเฉยๆเนาะ นี่ระหว่างเราก็แวะซื้อกล้วยปิ้งมันปิ้งซะหน่อย เสร็จแล้วค่ะทุกคน เราออกมาตรงถนนเส้นบายพาสอำเภอเชียงดาวนั่นเองค่ะ นี่เป็นบรรยากาศระหว่างทางฟินๆเลย เห็นดอยหลวงคือแบบสวยมากทุกคน สักครั้งต้องมาเชียงดาวจริงๆ
I was really hoping that he will come through.
ต่อไปนะคะทุกคนเราจะเดินทางไปที่หมู่บ้านอรุโณทัยนั่นเองค่ะ เพื่อจะไปแวะดูน้ำผุดนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นานๆอ่ะมันจะแห้งนะคะทุกคน แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่มีน้ำผุดพอดี พ่อเราก็เลยแนะนำว่าจะมาดูไหมสักครั้ง เพราะว่าแบบนานๆทีมันจะมีน้ำผุดบริเวณนี้นั่นเองค่ะ
Living in my system, baby, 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 baby. I'm going crazy, right, baby, baby. I'm going crazy, right, baby.
เช็คอิน เช็คอินน้ำผุดเชียงดาวนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วทุกคนเราแวะเข้ามาที่หมู่บ้านอรุโณทัยเราต้องมาแวะหาของกินของเด็ดของอร่อยร้านประจำของเรานั่นเองค่ะ ก็คือร้านพี่รมบะหมี่เกี๊ยวยูนาน เพื่อมาแวะซื้อเกี๊ยวซ่าเจ้าเด็ดของที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ก่อนกลับก็แวะดูบรรยากาศซะหน่อย ก็วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับบล็อกของเรามาเที่ยวพร้อมกับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเลย ขอบคุณที่รับชมนะคะ